พ่อสั่งไว้เป็นเรื่องจริง พ่อบอกว่าถ้าพ่อตายไม่ต้องสวดเทศอภิธรรมนะ เราถามว่าทำไมไม่สวดล่ะ พ่อบอกว่า สวดอภิธรรมคือการสวดเพื่อให้คนเป็นฟัง และรู้จักพิจารณาธรรมจะได้เข้าใจ และได้สำนึกในการใช้ชีวิตว่า อย่าประมาท แต่สมัยนี้ต่อให้เทศร้อยวัน ก็ไปนั่งคุยกัน ก้มหน้าดูแต่โทรศัพท์ ดื่มสังสรรค์กันอย่างกับงานเลี้ยงรุ่น สู้ให้พระสงฆ์ท่านพักผ่อนดีกว่า หรือถ้าขัดไม่ได้จริงๆ คือสวดแค่หนึ่งคืน แล้วเผาเลย เราถามต่อว่าแล้วอย่างนี้ลูกหลานจะมาทันเผาหรือ พ่อบอกว่าการเผาศพเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อ ส่วนลูกหลานญาติพี่น้องคือผู้ร่วมพิธี และถ้าเขาคิดถึงเราให้มาหาพ่อแม่ตอนที่ยังไม่ตาย ตอนที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่จะได้รู้สึก ถึงความรักและความผูกพันกตัญญูของลูกหลานของญาติพี่น้อง พอให้ได้ชื่นใจ แต่หากตายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ลำบากกันเปล่าๆ มีอะไรที่จำเป็นต้องทำก็ทำต่อไป และการมางานคนอยู่ก็ต้องลำบากยุ่งยากเตรียมการดูแลต้อนรับอีก เรายังสงสัยแล้วคนที่เราเคยไปช่วยงานเขาแล้ว เขาอยากกลับมาช่วยงานเราคืนบ้างล่ะ หรือคนที่รู้จักที่นับถือกันอยากมาร่วมทำบุญกับพ่อล่ะ พ่อบอกว่าเวลาที่เราแบ่งปันให้คนอื่นทำความดีอย่าหวังถึงสิ่งตอบแทน หรือคาดหวังว่าเขาต้องกลับมา ตอบแทนเรา การให้ก็ให้ตามกำลังเรา ให้แล้วคือการได้ฝึกจิตใจเมตตา ให้ละซึ่งกิเลส ความอยากต่างๆ และสำคัญคนที่รู้จักละอยากเป็นพระร่วมกับพ่อ ก็ให้เขาเอาของที่จะทำบุญส่วนนั้นไปทำกับพ่อแม่ บุพการี ถ้าไม่มีก็ไปถวายที่วัด หรือกับผู้ยากไร้ หรือที่ไหนก็ได้ ตามสะดวกของแต่ละคน แล้วอธิษฐานจิตอุทิศบุญส่งให้พ่อก็น่าจะได้ และการอ่านประวัติก็ไม่จำเป็น ต้องสรรหาคำมาบอกเล่าคุณความดีให้เสียเวลาเผา เดี๋ยวจะค่ำมืด กว่าจะได้เก็บกระดูก เพราะที่ผ่านมาและนับจากนี้ พ่อจะสร้างคุณค่าและความดีให้กับแผ่นดิน ด้วยการปลูกต้นไม้ สร้างป่าและธรรมชาติเป็นอนุสรณ์ให้บอกเล่าประวัติของพ่อเอง เราหมดคำถามแต่ก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้น ที่จะช่วยพ่อสร้าง และฝากชีวิตประวัติพ่อไว้ในแผ่นดิน พ่อบอกว่าการทำดีกับใครนั้น อย่าไปหวังสิ่งตอบแทน หรืออย่าไปคาดหวังเพื่อให้คนนั้นทำดีกับเราคืน แต่ให้ทำออกมาจากใจของเรา จริงๆแค่นั้นก็พอ จงจำไว้ว่า มือผู้ให้ย่อมอยู่สูงกว่ามือผู้รับเสมอ ขอบคุณบทความคุณอาทรสุดชาญชัยกุล เผยแพร่สายธารแห่งปัญญา ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ